เปลี่ยนขนาดไซส์ยางเล็กลงหรือใหญ่ขึ้น เปลี่ยนยังไง วิธีการทำยังไง วันนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ผมป้องนะครับ จากช่อง เจพีที แทรกเตอร์ นะครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ที่เราทำเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับเรื่องยางรถไถไปนะครับ ว่ามีกี่แบบเป็นยังไงเติมลมเท่าไหร่ 1 2 3 4 นะเราบอกไปหมดแล้วเนาะวันนี้เราก็จะมาบอกถึงเทคนิคการ เปลี่ยนขนาดยางนะครับ ให้เล็กลงหรือใหญ่ขึ้น ว่าทำยังไงเนาะคำถามต่อมาว่าเราจะเปลี่ยนเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นไปทำไมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ อย่างเช่นยางรถไถอิซากิเนี่ยครับอย่างมาเรามาดูใกล้ๆเนาะ อย่างยางรถไถอิซากิเนี่ยครับ อย่างเจ้าตัวเนี้ยเขาแถมยางที่เขาแถมมากับรถไถเนี่ยมันมีขนาดที่มันใหญ่นะครับ เห็นไหมครับอย่างช่องว่างตรงเนี้ยมันน้อย หรือการเพาะปลูกบางอย่างของเราครับ ยางเนี่ย มันอ้วนเกินไปมันไปค่อมร่อง หรือทำให้เราทำปลูกข้าวโพดไม่ได้ในร่องของเราที่เราปลูกนะครับจะต้องทำการเปลี่ยนยางนะครับ เพื่อจะให้มันล้อมันแคบลง เพื่อเราจะได้เพาะปลูกได้เนาะ นั่นแหละครับก็คือเป็นเหตุผลนะครับที่เราต้องเปลี่ยนยางใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงนะ ต่อมา ถ้าเราเปลี่ยนยางเล็กลงแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนยังไงเนาะวิธีการทำไงให้มันถูกต้องนะครับแล้วรถไม่สูญเสียพลังงานรถหรือรถยังทำงานได้ดีอยู่เป็นปกตินะ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า สมมุติว่าเราปกติเนี่ยเวลารถเขาดีไซน์ออกมาเนี่ยครับ รถเขาจะดีไซน์ถ้าเป็นรถไถสองเพลาก่อนนะรถไถเพลาเดียวเนี่ยเปลี่ยนก็ไม่ได้มีผลมากเหมือนรถไถสองเพลานะครับแต่รถไถสองเพลาเนี่ย เวลาเขาดันหรือเขา ทำงานเนี่ยครับเวลาเราเปิดโฟร์เนี่ย ล้อสองล้อนะครับมันจะต้องทำงานสัมพันธ์กัน คิดภาพตามผมออกเนาะ ถ้าเราไปเปลี่ยนไซส์อันนี้เล็กลงอันนี้ดูนะดูนะดูนะครับดูเวลามันเล็กลงนะครับ มันเล็กลงกันเยอะนะ แล้วล้อหน้าเราเท่าเดิมนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าเวลาเราผลิตออกมาเนี่ยรถเขาผลิตออกมาเนี่ย อัตราการทดรอบของเขาอะครับแต่เพลาหน้าเพลาหลังมันจะทดแล้วมันเพี้ยนนะครับทำให้รถมันกระโดด ที่ผมเจอคือมันกระโดดนะครับมันล้อหลัง มันจะวิ่งเร็วกว่าล้อหน้า ทำให้มันไถไม่ได้นะครับมันไถไม่ได้เลยนะเวลาใส่โฟเนาะ ดังนั้น วิธีการอย่างง่ายที่เราจะบอกอย่างแรกคือถ้าคุณลดไซส์ ล้อหลัง คุณต้องลดไซส์ล้อหน้าด้วยนะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้ฟังนะอย่างเนี้ยครับ ไซส์มันคือเดี๋ยวเปิดดูไซส์หน่อย 13.6 24 เนาะสมมติเราทำการเปลี่ยนปั๊บเข้าไป จึ๊บดูล้อนะครับเป็น 12.4 R24 ขอบเดิมนะครับใช้กระทะเดิมใส่ได้เลยไม่มีปัญหา ตัวนี้นะ ล้อต่างกันเยอะเราต้องทดล้อหน้าด้วยนะครับโดยการที่ยางหน้ามันเป็นยาง 8-16 เห็นไหมเอ่ยข้างล่าง เราต้องเปลี่ยนเป็น 7-16 นะครับ นี่เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับว่ามันหายว่ามันต่างกันเยอะ ความสูงอาจจะ ไม่ใกล้หรอกความสูงเตี้ยกว่าเลยนะครับเห็นไหมเอ่ย นี่ยางใหม่นี่ยางเก่านะครับ ความสูงไม่เท่ากันละ นั่นแหละครับเป็นวิธีการแรกกับการที่เราจะต้อง ทดยางล้อหลัง และล้อหน้าให้มันสัมพันธ์กันนะเพื่อให้รถมันวิ่งทำงานได้นะฉันใดฉันนั้นครับเรามาต่อกันที่ถ้าเราอยากเพิ่มขนาดยางล่ะเพิ่มได้นะไม่ได้เพิ่มไม่ได้ เพิ่มได้เหมือนกัน ถ้ามันไถไม่ดีแล้วงานเราเน้นลากจูงไม่ได้เน้น ไถแล้วก็ทำร่องที่เป็นระดับร่องอยากให้ไถมันดีเป็นพื้นที่เขาเปลี่ยนยางไซส์ใหญ่ขึ้นทำได้นะครับ โดยง่ายๆก็คือถ้าเราเพิ่มไซส์ยางขนาดใหญ่ขึ้น ล้อหลังก็ต้องเพิ่มล้อหน้าด้วย อาทิเช่นนะ อันนี้นะครับเอาล่วงไปแล้ว อันนี้เป็น 15 R 30 เห็นไหม นี่มันเขียนตรงไหนว่า อ๋อโอเคอันนี้เป็น 18.4 R 30 นะครับ แต่ว่าไซส์นี้เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของวงล้อของขอบ 30 แล้วเราต้องเปลี่ยนเป็น 18.4 34เห็นไหมเอ่ย ไม่ใช่ต้องเปลี่ยนกระทะด้วย อันนี้นะต้องเปลี่ยนกระทะด้วยนะครับเพราะว่ายางของขอบ 30 ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับของยางรถไถถ้าเราจะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นของขอบ 30 เนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็น 34 เนาะ แต่ล้อหน้านะครับเราแค่เปลี่ยนเบอร์ก็พอ อย่างเช่น ตัวล้อหน้านะเป็นยาง 13.6 R 24 อันนี้หน่วยนี้เป็นหน่วยมิลลิเมตรไม่ต้องดูนะครับดูนี้เอา 13.6 R ไอ 13.6 24 นะครับขอ 24เราเปลี่ยนขนาดไซส์ยางไปเลยเป็น 14.9 24แค่นี้เองครับ วิธีการเปลี่ยนไซส์เนี่ย มันไม่ได้ยากที่คิดนะแต่ว่า concept ของเรานะครับ ง่ายคือว่าถ้าเราลดหรือเราเพิ่มเนี่ยเราต้องเพิ่มทั้งขึ้น ล้อหน้าล้อหลังหรือว่าเราลดลงก็ลดลงทั้งล้อหน้าล้อหลังนะ ส่วนสุดท้ายนะครับ ที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนไซส์ยางนะขอแนะนำนะครับคุณไปหาร้านยางนะครับที่เขามีทักษะทางด้านการ รู้จักยางนะครับรู้จักยี่ห้อรถไถด้วยหรือรู้จักทุกอย่างนะครับ เพื่อจะได้ทำการแนะนำในการปรับไซส์ยางขึ้นและไซส์ยางลงเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเฉพาะนิดนึงนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการจะเปลี่ยนยาง เองก็ดีนะครับก็เดินไปปรึกษาร้านยางเองเลยเนาะที่อยู่ใกล้บ้านท่านที่มีทักษะเนาะเขาให้คำปรึกษาที่ดีนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องยางรถยนต์ก็ถามเรามาได้นะครับผมยินดีตอบให้ทุกคำนะ ถ้าใครสนใจราคายางเดี๋ยวผมเช็คให้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย